เป็นแผลเปลือกแตกยางไหลจำเป็นต้องถากไหม ประเด็นนี้หลายคนเข้าใจว่าถ้าเป็นแผลยางไหลเนี่ยต้องถากเพื่อเอาเชื้อออก อยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะคะว่ากลไกสาเหตุที่มันเกิดแผลเนี่ยทำไมมันถึงเกิดขึ้น
นี่แหละถ้าวันนี้พูดไปทุกคนก็จะได้เข้าใจเนาะการที่มันเกิดแผลลักษณะอย่างนั้นอ่ะก็คือมันเป็นกลไกหนึ่งของภูมิคุ้มกันในต้นพืชนี่แหละต้นพืชเนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันอันหนึ่งก็คือยอมสละชีพเพื่อต้นพืชต้นนั้นแล้วการสละชีพเนี่ยเพื่อที่จะไปบล็อกเชื้อที่เข้ามาทำลายต้นพืชนั้นนอกจากเซลล์สละชีพเนี่ยมันมีอันหนึ่งก็คือพืชเนี่ยมันจะสร้างอนุมูลอิสระคนเราเนี่ยถ้ามีอนุมูลอิสระในร่างกายคนเราเยอะๆเนี่ยไม่ดีเพราะฉะนั้นเราต้องมีทานต้านอนุมูลอิสระเออเห็นไหมเป็นอย่างนี้เพราะนั้นพืชก็เหมือนกันไม่ต้องไปถากนะครับคุณเอาแอนเทอร์ลาแทมฉีดพ่นเข้าไปเลยอันนี้เนี่ยเป็นถูกต้องที่สุด
Antioxidant อธิบายเพิ่มเติมนะ คือถ้าเกิดแผลเปลือกแตกยางไหล แล้วเราขูดออก
อืม
เพราะเราหวังผลว่าการขูดอ่ะจะทำให้เชื้อหายไป ซึ่งก็ถูกส่วนหนึ่งนะ เพราะว่าเชื้อมันก็หายไป แต่ว่าเนื้อดีมันก็หายไปด้วย แล้วสาเหตุของการที่มันเกิดแผลเกิดขึ้นอ่ะ มันไม่ได้เกิดเฉพาะบริเวณนั้นอย่างเดียว แต่มันเกิดจากการติดเชื้อ
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปขูดออกอย่างเดียวมันก็เป็นการรักษาที่ปลายเหตุ ดังนั้นมันก็จะไม่ไม่ได้หายถาวรแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวเมื่อกี้ที่ปาพูดไป
อืม อืม
ลาแทมแอนเทอร์ในการฉีดพ่น และถ้าเกิดมีแผลมียางไหลเนี่ย เราก็ใช้การทาบริเวณนั้นด้วยเนี่ย อันนี้จะเป็นทั้งการรักษาที่ต้นเหตุแล้วก็ปลายเหตุรวมด้วยค่ะ ดังนั้นมันก็จะหายถาวรค่ะ
ขอเสริมนิดนึงบางท่านเนี่ยจะเข้าใจว่าเฮ้ยลาแทมนี่มันเชื้อราเนี่ยทำไมจะต้องเอาแอนเทอร์เข้าไปด้วยอย่าลืมนะในเมื่อเป็นแผลแล้วเนี่ยเซลล์พืชเนี่ยมันจะอ่อนแอพออ่อนแอด้วยศัตรูพืชหลายๆอย่างก็จะเข้ามา
จู่โจมได้ง่ายอืม
ตัวเออ สิ่งหนึ่งตัวหนึ่งแมลงที่จะเข้ามาง่ายที่สุดก็คือมอดบางครั้งคุณอาจจะเจอปลวกเจอปลวกมีมอดกับปลวกเนี่ยถามหาแน่นอนระวังตรงนี้ด้วย
อืม